สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป หนึ่ง ทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เรามาเรียนเรื่องเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับนะคะ นักเรียน เอ เครื่องหมายเท่ากับกับไม่เท่ากับนี่เป็นยังไงนะคะ เราจะมาเปรียบเทียบจำนวนนะคะ นักเรียน โดยที่คุณครูมีปากกาสีน้ำเงินสองแท่ง ปากกาสีแดงสองแท่ง สองกับสองนะคะ อ้าว เราจะมาเขียนนะคะ สองกับสอง เออ ปากกาน้ำเงินสองแท่งปากกาสีแดงสองแท่ง สองกับสองเท่ากันไหม อ้าว สองกับสองนี่คือเท่ากันเลย เราก็จะมาใส่เครื่องหมายเท่ากับนะคะ เครื่องหมายเท่ากับขีดคู่กันไปแบบนี้นะคะ นักเรียน ขีดคู่แบบนี้นะคะ อ่า ต่อมานะคะ คุณครูมีปากกาสีน้ำเงิน อ่า สีน้ำเงินเนี่ยสองแท่งนะคะ ปากกาน้ำเงินสองแท่ง ปากกาสีแดงมีหนึ่งแท่งค่ะ เท่ากันไหมคะ สองกับหนึ่งไม่เท่ากันเราก็จะเขียนได้ว่า เอ่อ สอง กับหนึ่ง สองกับหนึ่งไม่เท่ากัน เราก็จะใส่เครื่องหมายไม่เท่ากับนะคะ เครื่องหมายไม่เท่ากับก็ขีดคู่เหมือนกันเลย แต่ขีดเส้นทะแยงตรงกลางลงมานะคะ แบบนี้เลยไม่เท่ากับนะคะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ คุณครูกำหนดตัวเลขอ้าว สี่ สี่กับหกนะคะ สี่กับหกเท่ากันไหมโอ้ไม่เท่ากันแน่เลยนะคะ เพราะสี่มันน้อยกว่าหก เราก็จะเติมเครื่องหมายไม่เท่ากับค่ะ ไม่เท่ากับนะคะนักเรียนค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนนะคะ ลองทำในสมุดนะคะ โดยการเติมเครื่องหมายเท่ากับและไม่เท่ากับ สองเท่ากับสอง สองไม่เท่ากับหนึ่ง สี่ไม่เท่ากับหกนะคะ นักเรียนเตรียมอยู่สมุดหยิบสมุดคณิตศาสตร์ขึ้นมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกทำกันสิบข้อค่ะ สวัสดีค่ะ